สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปชมเจดีย์หินทรายที่วัดปากกุงหรือวัดประชาคมวนาราม ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มีความสวยงามเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ ทำจากหินทรายธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับโดยจำลองแบบการก่อสร้างมาจากบุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซียนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนสถานที่มีความสวยงามและยิ่งใหญ่องค์พระเจดีย์ก็จะมีพวกภาพแกะสลักที่วิจิตรเป็นภาพพุทธประวัติพระเวสสันดรชาดกซึ่งตรงกับประเพณีบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ลักษณะเจดีย์ก็จะมีรูปทรงแปดเหลี่ยมกว้างอยู่ที่101เมตรยาว101ตรงกับชื่อจังหวัดของร้อยเอ็ดแต่ความสูงก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ109เมตร ชั้นนอกขององค์เจดีย์ก็จะแบ่งออกเป็น7ชั้นตกแต่งด้วยหินทรายธรรมชาติแต่ละชั้นก็เป็นภาพแกะสลักหินทรายนูนเรียงต่ำก็จะเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติอย่างเช่นชั้นที่1ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี เราก็จะเข้าไปดูภายในองค์เจดีย์กันบ้างนะครับภายในองค์เจดีย์ก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะ2ชั้นชั้นที่1ตัวนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นลักษณะห้องโถงที่มีขนาดใหญ่ก็จะมีพระพุทธรูปพระประธานสำหรับชั้นที่2ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากประเทศอินเดียเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองสำหรับเจดีย์หินทรายที่ก่อสร้างขึ้นตัวนี้นะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์ครบรอบ90 ปีพรรษา 60 ของพระเทพวิสุทธิมงคลหรือว่าหลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับ ชั้นนอกขององค์เจดีย์ก็จะมีทั้งหมด7ชั้นสำหรับบันไดทางขึ้นก็จะมีอยู่2ทิศก็คือทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกแต่ละชั้นก็จะมีภาพแกะสลักหินทรายเรียงนูนต่ำเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติอย่างเช่นชั้นที่1ตัวนี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมีชั้นที่2กับที่3ก็จะเป็นภาพแกะสลักหินทรายเรียงนูนต่ำเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าชั้นที่4ก็จะเป็นรูปชัยมงคลคาถาชั้นที่5ก็จะเป็นเรื่องของประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานนะครับ เราก็จะเดินไปจนถึงชั้นที่6กับชั้นที่7เลยนะครับแต่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นชั้นที่5เพราะว่าเป็นผนังทรงกลมฐานรององค์เจดีย์เป็นภาพสังเวณีสถาน4ตำบลก็คือประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นชั้นที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นองค์เจดีย์8องค์ และองค์เจดีย์ประธานอีก1องค์ก็จะตั้งอยู่ฐานของชั้นที่ 5 ตัวนี้ ถ้าเป็นชั้นที่ 7 ก็จะเป็นยอดเจดีย์ทองคำหนักถึง101 บาท นะครับ ก็จะเป็นอยู่ยอดตัวนี้แหละครับสูงๆที่ออกสีทองนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เราก็มองภาพมุมสูงนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีความสวยงาม ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของเจดีย์ขนาดใหญ่ที่ทำจากหินทรายธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย แต่ถ้าใครที่ต้องการอยากจะเดินทางมาเที่ยวนะครับ เจดีย์หินทรายตัวนี้ก็ตั้งอยู่ที่วัดป่ากุงหรือวัดประชาคมวนารามตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าเราเดินทางมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ด ก็จะเดินทางออกจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดไปที่ทางอำเภอวาปีถึงหลักกิโลเมตรที่ 11 แล้วก็ยูเทิร์นเลี้ยวซ้ายไปอำเภอศรีสมเด็จอีก 10 กิโลก็จะถึงวัดป่ากุงนะครับ